สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องราวที่น่าประทับใจมากๆนะคะ เหตุการณ์กู้ภัยถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะ เราจะมองผ่านบทความปฏิบัติการกู้ภัยถ้ำหลวง ความภาคภูมิใจของชาติกันค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ เราจะมาดูกันว่าบทความนี้เขาชี้ให้เห็นอะไรบ้าง ทั้งเรื่องความเป็นผู้นำของไทย เอ่อ น้ำใจ ความร่วมมือระดับโลก แล้วก็บทเรียนต่างๆนะคะ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็เป็นที่มาของความภาคภูมิใจเนาะ
ครับผม ถ้าจำกันได้เหตุการณ์มันเริ่มวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน หกสิบเอ็ด นะครับ ตอนนั้นน้องๆทีมหมูป่ากับโค้ชรวม สิบสาม ชีวิต เอ่อ เข้าไปในถ้ำหลวง
ค่ะ ถ้ำหลวงนี่ซับซ้อนมากเลยนะคะ
ใช่ครับ ยาวเป็น สิบ กิโลเมตรเลย แล้วปรากฏว่าฝนตกหนักมาก น้ำท่วมเร็ว ปิดทางออกหมดเลยครับ ก็เลยติดอยู่ในนั้นกัน
อือฮึ แล้วก็กลายเป็นปฏิบัติการกู้ภัยครั้งใหญ่ระดับโลกเลย
ใช่ครับ จุดเริ่มต้นของเรื่องทั้งหมดเลยครับ
ทีนี้บทความที่เราดูเนี่ยค่ะ เขาเน้นมากๆเลยเรื่องบทบาทนำของไทย คือถึงแม้จะมีนานาชาติมาช่วยเยอะแยะเลย แต่ไทยคือแกนหลัก ตรงนี้เขาอธิบายยังไงบ้างคะ
บทความชี้ชัดเลยครับว่าอันนี้ไม่ใช่แค่การประสานงานธรรมดา แต่เป็นการแสดงภาวะผู้นำของไทยตั้งแต่ต้นเลย รัฐบาลกองทัพเรือโดยเฉพาะหน่วยซีลนะครับ
ค่ะ หน่วยซีล
ครับ แล้วก็เจ้าหน้าที่ท้องถิ่น คือตัดสินใจเร็วมาก ตั้งศูนย์บัญชาการวางแผนระดมทรัพยากร คือมันต้องเร็วมากๆตอนนั้น
อืม
แล้วที่บทความเน้นคือหน่วยซีลไทยเนี่ยไม่ใช่แค่ทำตามแผนนะ แต่เป็นคนบุกเบิกเส้นทางที่อันตรายสุดๆเข้าไป
อืม
ทั้งกล้าหาญทั้งเชี่ยวชาญ แล้วที่สำคัญคือพอเจอเด็กๆแล้วเนี่ยก็ดูแลจิตใจน้องๆด้วย อันนี้คือแกนหลักจริงๆครับ
ค่ะ คือไม่ได้มีแค่หน่วยซีล บทความยังพูดถึงหน่วยงานอื่นของไทยด้วยใช่ไหมคะ ที่ใช้ความสามารถเฉพาะทางเข้ามาช่วย
ใช่ครับใช่ครับ มีการพูดถึงกรมทรัพยากรธรณีด้วย ที่เขาเอาเทคโนโลยีอย่าง จี ไอ เอส
อ๋อ จี ไอ เอส
ครับ ระบบสารสนเทศภูมิศาสตร์ แล้วก็ทำแบบจำลองสามมิติมาวิเคราะห์ถ้ำหาโพรง หาทางระบายน้ำออก
โห สุดยอดเลยค่ะ
ครับ บทความมองว่านี่เป็นการโชว์ศักยภาพด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีของไทยที่เอามาใช้ในสถานการณ์จริงได้ผล ซึ่งก็ก็เป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จภายใต้การนำของไทยนั่นแหละครับ
นอกเรื่องจากเรื่องผู้นำเรื่องเทคโนโลยีอีกอย่างที่เด่นมากๆเลยในบทความคือเรื่องน้ำใจไทย อันนี้เห็นภาพชัดมากเลยนะคะตอนนั้น
ถูกต้องครับ บทความใช้คำสวยนะ พลังแห่งความเมตตาและความเสียสละ คือมันไม่ใช่แค่นามธรรมแต่มันจับต้องได้จริงๆ
ค่ะ
ชาวบ้านแถวนั้นนะครับ เปิดบ้านให้เจ้าหน้าที่พัก จัดหาข้าวปลาอาหารน้ำดื่ม คือมาไม่ขาดสายเลย
อือหือ
หรืออย่างเกษตรกรก็ยอมให้น้ำที่สูบจากถ้ำไหลผ่านที่นาตัวเอง ยอมให้ผลผลิตเสียหายไป
ใช่ค่ะจำได้เลยเรื่องนี้
ครับ บทความมองว่าสิ่งเหล่านี้สะท้อนวัฒนธรรมการช่วยเหลือเกื้อกูลที่เอ่อ มันอยู่ในสังคมไทยเราอยู่แล้ว
แล้วก็มีเรื่องราวที่สะเทือนใจแล้วก็เป็นที่จดจำมากๆ คือการเสียสละของจ่าเอกสมานกุนันหรือจ่าแซม
ครับ เรื่องจ่าแซมนี่บทความให้ความสำคัญมาก ท่านเป็นอดีตหน่วยซีลนะ อาสาเข้ามาช่วยภารกิจนี้เลย
ค่ะ
แล้วก็เอ่อเสียชีวิตตอนที่กำลังลำเลียงถังอากาศในถ้ำ การเสียสละของท่านเนี่ยมันกลายเป็นสัญลักษณ์ไปเลยนะครับ ของความกล้าหาญ การทุ่มเทเพื่อคนอื่น
อืม
ทางรัฐบาลก็เชิดชูเกียรติท่านสูงสุดเลย ทั้งยศ เครื่องราชสิ แล้วก็มีอนุสาวรีย์ด้วย ซึ่งบทความก็มองว่าเป็นการตอกย้ำคุณค่าเรื่องการเสียสละเพื่อส่วนรวม
ค่ะ จากเรื่องน้ำใจมาถึงเรื่องการจัดการในภาวะวิกฤต อันนี้ก็น่าสนใจ บทความพูดถึงเรื่องการสื่อสารด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ประเด็นนี้น่าสนใจมาก บทความมองว่าเป็นการจัดการที่เอ่อชาญฉลาด คือทางการไทยตอนนั้นเนี่ยให้ความสำคัญสูงสุดเลยกับการปกป้องจิตใจเด็กๆ แล้วก็ครอบครัว
อ๋อ ค่ะ
ครับ แล้วก็ความสำเร็จของภารกิจมากกว่าจะเอ่อตอบสนองความต้องการข้อมูลของสื่อทั้งหมด
ก็เลยมีการจำกัดพื้นที่สื่อ
ใช่ครับ จำกัดพื้นที่แล้วก็ควบคุมการให้ข้อมูลอย่างเป็นระบบเลย เพื่อไม่ให้ข่าวสารมันสับสน หรือทำให้คนตื่นตระหนกเกินไป
อืม
ซึ่งบทความก็ชี้ว่า เออวิธีนี้มันน่าสนใจนะ กลายเป็นกรณีศึกษาให้ต่างชาติดูเลยในการจัดการวิกฤตที่ละเอียดอ่อนแบบนี้
แล้วการดูแลหลังกู้ภัยล่ะคะ
อันนี้ก็ทำได้ดีครับ มีทีมแพทย์ ทีมจิตแพทย์ นักจิตวิทยาเข้าไปดูแลน้องๆ กับโค้ชทันทีเลยหลังออกมาจากถ้ำ
ดีจังเลยค่ะ ทีนี้พอพูดถึงนานาชาติมีผู้เชี่ยวชาญจากทั่วโลกมาช่วยเยอะมาก บทความมองภาพตรงนี้ยังไงคะ ในเมื่อเราคุยกันว่าไทยเป็นผู้นำ
ครับ บทความไม่ได้มองว่าไทยเป็นแค่ ผู้รับความช่วยเหลืออย่างเดียวนะครับ
ค่ะ
แต่เน้นบทบาทในฐานะผู้ประสานงาน และผู้อำนวยความสะดวกที่เก่งมากๆด้วย
อ๋อ คือเราเป็นคนจัดการ
ใช่ครับ คือถึงแม้จะมีผู้เชี่ยวชาญเป็นร้อยๆ คนเลยจากหลายชาติ ทั้งนักดำน้ำถ้ำอังกฤษ หมอจากออสเตรเลีย วิศวกรจากอเมริกา เยอะแยะไปหมด
ค่ะ
แต่ไทยสามารถบริหารจัดการคนเก่งๆ เหล่านี้ ที่มาจากต่างวัฒนธรรม ต่างความเชี่ยวชาญ ให้ทำงานร่วมกันได้ดีมาก ดูแลเรื่องที่พัก อาหาร การเดินทาง โลจิสติกส์ต่างๆ คือเป๊ะมาก
สุดยอดเลย
บทความก็มองว่านี่ก็สะท้อนน้ำใจไทยอีกเหมือนกัน แล้วก็ความสามารถในการจัดการที่ซับซ้อนมากๆได้ สร้างความประทับใจ แล้วก็ได้มิตรภาพที่ดีกลับมาด้วยครับ
พอฟังแบบนี้แล้วยิ่งเห็นภาพชัดเลยค่ะว่าทำไมบทความถึงใช้คำว่าความภาคภูมิใจของชาติ แล้วมรดกสำคัญที่สุดที่เหตุการณ์นี้ทิ้งไว้ ตามที่บทความสรุปคืออะไรคะ
บทความสรุปว่ามรดกมันมีหลายด้านนะครับ อย่างเรื่องการเสียสละของจ่าแซม อันนี้ก็เป็นแรงบันดาลใจให้คนเยอะมาก
ค่ะ
หรือเรื่องราวของทีมหมูป่าเอง ก็กลายเป็นสัญลักษณ์ของความหวัง ความอดทนที่เอ่อคนทั่วโลกเอาไปเล่าต่อ
จริงค่ะ มีหนังมีสารคดีเยอะเลย
ใช่ครับ แล้วถ้ามองในเชิงปฏิบัติการ การกู้ภัยครั้งนี้ก็ช่วยยกระดับความสามารถในการรับมือภัยพิบัติของไทยให้ดีขึ้นเยอะเลย
อืม
แต่ที่สำคัญที่สุด บทความย้ำว่าเหตุการณ์นี้ทำให้ทั้งคนไทยและคนทั้งโลก ได้เห็นพลังของความเป็นไทยจริง ๆ วัฒนธรรมการช่วยเหลือ ความเมตตา ความสามัคคี คือมันชัดเจนมากๆครับ
สรุปได้ว่าบทความปฏิบัติการกู้ภัยถ้ำหลวง ความภาคภูมิใจของชาติ ก็ชี้ให้เราเห็นว่าปฏิบัติการครั้งนั้นเป็นบทพิสูจน์ความเป็นผู้นำของไทยจริง ๆ พลังน้ำใจที่ยิ่งใหญ่ การจัดการวิกฤตที่มีประสิทธิภาพ และก็ความสำเร็จของความร่วมมือระดับโลก ภายใต้การนำของไทยนะคะ
ครับผมทั้งหมดนั้นเลยครับ และเอ่อจากที่เราคุยกันมาทั้งหมดนี้นะครับ มันก็มีเรื่องน่าคิดต่อนะ
ค่ะ
คือเหตุการณ์ถ้ำหลวงเนี่ย มันไม่ใช่แค่การช่วยชีวิตที่น่าทึ่งเฉยๆ แต่มันเหมือนการฉายสปอตไลท์ส่องไปที่คุณค่าทางวัฒนธรรมสำคัญสำคัญของไทยเราเลย ทั้งเรื่องความเมตตา สามัคคี การเสียสละให้โลกเห็นแบบชัดๆ
อืม ใช่ค่ะ
คำถามที่น่าคิดทิ้งท้ายก็คือว่า การที่อัตลักษณ์คุณค่าความเป็นไทยเหล่านี้ ถูกจับจ้องอย่างเข้มข้นบนเวทีโลกแบบนั้นนะครับ มันมีความหมายหรือมันจะส่งผลต่อทิศทางสังคมไทยในระยะยาวต่อไปยังไงบ้าง อันนี้น่าเก็บไปคิดต่อกันครับ